เป็นภาคที่สามแล้วนะครับสำหรับหนังมายากลเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้มีความซับซ้อนนะครับ ค่อนข้างไปได้แบบว่าลื่นๆเลยนะครับ เนื้อเรื่องแล้วก็การดำเนินเรื่องเนี่ยไปแบบว่าราบเรียบมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ดูทุกอย่างเนี่ยมันเป็นกลไปหมด ง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเสมือนเอ่อ conflict ของหนังเรื่องนี้เนี่ยจุดหักเหของหนังเรื่องนี้เหมือนเราดูกล trick หนึ่งเลย เราจะเห็นความฉงนของมันก่อน และสุดท้ายมันก็จะคลี่คลายได้แบบลื่นๆนะครับ หนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องเหมือนเราดูกลจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่ เอ่อเขาเล่นประเด็นของ gap ระหว่าง generation ได้ดีนะครับ ประมาณว่าเอ่อเหล่าตัวละครทั้งหลายเนี่ยภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยเคยโดดเด่นยังไงในภาคนี้เนี่ยเขาต้องทำงานร่วมกับอีกวัยหนึ่งนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมปกติเลยนะครับ ก็คือการที่คนต่างวัยมาเจอกันก็จะต้องมีการบัฟกันเกิดขึ้นว่าไอเด็กนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยในขณะเดียวกันเด็กก็บอกว่าก็ที่พลาดมาเยอะแยะเนี่ยยังไม่เรียนรู้อีกเหรอยังคิดว่าตัวเองเก่งอีกเหรออะไรเงี้ยก็บัฟกันไปมาแต่สุดท้ายเนี่ยมันไปด้วยกันได้ดีนะครับ ก็คือฉากเก๋าเกมเนี่ยที่มันต้องใช้ความ ประสบการณ์ขั้นสูงหน่อยนะครับ ก็ตัวละครเซตเดิมเนี่ยพระเอกนางเอก เอาอย่างนี้มันไม่มีพระเอกนางเอกก็คือทุกทุกทุกตัวละครเอกเนี่ย เป็นตัวละครที่ยังทำหน้าที่แบบโดดเด่น เช่นเราจะเห็นเลยว่าตัวละครของคนเนี้ยเดี๋ยวมันจะต้องเป็นคนเฉลยกล มันจะต้องเป็นคนที่เป็นสายหัวมันสมองสายวางแผนไอ้นี่จะต้องเป็นคนมาเฉลยตอนหลังมาพูดเท่ๆตอนหลัง ในขณะเดียวกันความซับซ้อนที่มันเป็นเทคนิคใหม่ๆเนี่ย ก็จะเป็นฝั่งฝั่งเด็กวัยรุ่นนะครับที่ ผมรู้สึกว่าการที่เขาใส่เด็กวัยรุ่นเข้ามาเนี่ยดูดีด้วยนะ ก็คือไม่ได้ดูเหมือนกับว่า เออมันจะดูกิ๊กก๊อกกระจอกกระจ้อยอะไรแบบเนี้ยเด่นด้วยนะครับหลายซีนน่ะ ความสนุกส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าภาคนี้เนี่ยนักแสดงเซตใหม่เนี่ยเอาไปกินซะเยอะด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้ ใครที่ผูกพันนะครับก็อาจจะสะเทือนใจกับบางฉากก็ได้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นหนังเรื่องนี้อีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันเพลินก็คือ การที่เอ่อ มันมีการตัดสลับฉากของเทคนิคดีนะครับการเล่นเทคนิคภาพอ่ะมันค่อนข้างเนียนมากกว่าเดิมนะครับสองภาคแรกก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าภาคนี้ผมรู้สึกว่าพอมันตัดสลับกันเนี่ยมันเพลินนะครับแล้วก็ดูไม่ลายตาดูเนียนมากขึ้นเช่นสมมุติว่าฉากนี้เนี่ยเขาต้องหนีการจับกุมอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งตัดสลับไอ้พอไอ้นี่หายตัวปุ๊บไอ้นั่นวิ่งตัดกล้องคือทุกอย่างมันจะชบชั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 บเพราะฉะนั้น เอ่อตัวละครเยอะแต่ไม่ได้ลายตากับรู้สึกว่าเดี๋ยวก็เห็น point ของตัวละครตัวนี้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็เห็นตัวละครตัวนั้นนะครับ ทุกอย่างค่อนข้างรื่นเพียงแต่ว่าบางอย่างมันอาจจะดูจักจี้ไปหน่อยเช่นว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องกูอยู่คู่กับฉากนี้เท่านั้นนะครับเช่นเขาเปยมาเลยว่าเดี๋ยวจะมีเทคนิคตรงนี้นะที่เขาจะใช้เป็นกลนะครับการการเล่นกลในการหนีตำรวจ มันก็จะรู้สึกว่าแหมแบบว่าทำไมจังหวะมันช่างเหมาะเหม็งจังเลยพอตำรวจมาเนี่ยมันก็จะวิ่งไปตามที่เดิมเลยแล้วก็ใช้กลยุทธ์ตรงนั้นเนี่ย อะไรแบบเนี้ยแค่นั้นเองนะครับรู้สึกว่ามันลงล็อกง่ายไปหน่อยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เออมันสนุกขึ้นแต่ก็กอบแบบ เกือบจะเกือบจะเฉยๆแล้วเหมือนกันก็คือหนังเรื่องนี้มันมีความบางๆอ่ะมันมีความแบบว่า ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นหนังแบบ ให้ต้องเอาใจเชียร์ให้เอาใจช่วยหรือว่าแบบต้องลุ้นอะไรกับมันมากเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างมันจะไปได้ด้วยดีแล้วมันจะมันจะลื่นด้วยซ้ำไปและกลับรู้สึกว่าตัวร้ายอย่างเอ่อเราสมุนไพรในภาคนี้เนี่ยครับตัวร้ายเนี่ย ผมไม่รู้สึกว่าเขามีอะไรที่ดู badass เลยอะผมไม่รู้สึกว่าเขามีอะไรที่แบบดูเหนือขนาดนั้นเลยอะกลับรู้สึกว่าถ้าเกิดมีอะไรที่ มัน control ไม่ได้จริงๆเนี่ย สุดท้ายนะ พวกพระเอกก็จะชนะอยู่ดีอะไรก็ตามที่เหมือนกับว่าพวกพระเอกจะแพ้แล้วอ่ะจะตายแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันก็ลื่นอยู่ดีและกลับรู้สึกว่าเป็นหนังที่ตัวร้ายอ่ะ ไม่ได้เหนือนะกลับรู้สึกว่าตัวร้ายเนี่ย คอยเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรคอยเป็นรองอยู่ก้าวหนึ่งเสมอนะครับก็เลยเป็นหนังที่เหมือนกับว่า เออเหมือน Fast and Furious เบาๆด้วยความหมายคือมันจะมีตัวหัวโจกมีลูกทีมและสุดท้ายอะไรที่เป็นเว่อร์ๆเนี่ยเขาก็ทำได้หมดนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแค่นั้นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความดีงามของหนังเรื่องนี้มากๆนะครับก็คือตัวละครของเอสลาฟิชเชอร์คือผมติดตามนักแสดงคนนี้มาหลายเรื่องเลยนะครับแล้วก็ชอบมากๆด้วยก็พูดตรงๆคือเขาเป็นคนที่สวยนะครับเป็นคนที่หน้าหวานๆดูแล้วมันเพลินดูแล้วมันแบบว่ากระชุ่มกระชวยว่างั้นเถอะแต่ก็ไม่คิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยความน่ารักแบบนั้นน่ะเธอยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็มีแบบเยอะมากด้วยแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถเนียนกับตัวละครกลุ่มวัยรุ่นได้นะครับก็คือแบบมันดูมันดูเข้าพวกกันอะและเป็นคนที่อยู่กับใครก็ขึ้นกล้องไปหมดนะครับแต่ไม่น่าเชื่อพอไป search มาปรากฏว่าอายุ สี่สิบเก้า แล้วนะครับก็คือปีหน้าเนี่ยเลขห้าชัวร์ๆแต่ว่ายังดูดีอยู่เลยนะครับนอกนั้น เอ่อผมรู้สึกว่า เดฟแฟรงโกเนี่ยเป็นมามืดที่ดูมีราศีของจริงนะครับนี่เป็นนักแสดงที่ผมกลับรู้สึกว่าผมชอบเคมีเขาในหลากหลายบทบาทที่อยู่ในหนังมากกว่าพี่ชายเขาอีกนะครับก็คือไม่อยากจะเปรียบแต่ว่ามันคือความรู้สึกของคนดูที่เราได้รับต่างกันไงบางคนอาจจะชอบคนนั้นบางคนอาจจะชอบคนนี้แต่ร็อกกี้รู้สึกว่า คือเขาไปอยู่ในหนังอีกเรื่องนึงเนี่ยอย่างเช่นเรื่องเอ่อ Together เนี่ยเขาก็เล่นเป็นชายที่ไม่เอาไหนไม่มีความมั่นใจในตัวเองดูเป็น loser แต่พอมาเป็นหนังเรื่องนี้เขาเป็นเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะครับเป็นคนที่เหมือนกับจะเป็นสายมันสมองของทีมด้วยซ้ำไปนะครับเป็นคนที่ชอบความซับซ้อนเพราะรู้สึกมันท้าทายกับชีวิตและเมื่อเจอความท้าทายเขาอยากจะเป็นคนที่แก้ปมอะไรแบบเนี้ยนี่คือสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยเออ ลงตัวมากนะครับก็คือ casting ได้ดีนะครับที่เอาเดฟมาเล่นนอกนั้นเนี่ยเป็นนักแสดงที่มีฝีมือกันอยู่แล้วนะครับเอาล่ะ สิ่งหนึ่งที่ผมขมวดตรงนี้แล้วกันนะครับชอบและยังไม่ค่อยชอบ ถ้าชอบเนี่ยผมชอบเทคนิคของภาคนี้มากๆนะครับผมชอบเทคนิคการตัดต่อการสลับฉากที่ผมรู้สึกว่ามันคือความวายป่วงในสถานการณ์เดียวกันที่มันเป็นเกมแมวจับหนูนะครับแล้วก็ผสมผสานกับการเล่นกลเนี่ยแหละ แล้วก็สิ่งที่ชอบก็คือฝีมือของนักแสดงเนี่ยมันไม่ตกไม่ drop เลยนะครับ คือหายไปนานอะกับภาคสองแต่พอกลับมาดูภาคนี้มันเหมือนต่อกันเลยนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมยังไม่ค่อยชอบผมรู้สึกว่าตัวร้ายเนี่ย มันมันดูไม่ร้ายเท่าไหร่ผมกลับรู้สึกว่าพระเอกเนี่ยดูร้ายกว่าอีกกลุ่มพระเอกเนี่ยมันดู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 ฉลาดกว่าเยอะอะและก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้รู้สึกว่าฝั่งของตัวร้ายเนี่ย นำอยู่ก้าวหนึ่งเลยกลับรู้สึกว่า ซื่อบื้อกว่าพระเอกเสมอนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอกว่าหนังเรื่องนี้มันเหมือนกับเราดูมายากลจริงไม่ไม่ได้หมายความว่าเราดูกลนะไม่ได้ดูฉากเล่นกลนะแต่หมายถึงหนังทั้งเรื่องเนี่ย มันมีปมให้เราได้สงสัยสุดท้ายเนี่ยมันก็แก้เฉลยว่านี่แหละคือกล นึกออกไหม แต่พอมันเฉลยล่ะ มันง่ายเกินไปมันเหมือนจงใจไปฉากแต่ละฉากเนี่ยมันเหมือนกับตั้งใจสลับโอ้ทุกอย่างมันบังเอิญไปหมดลงล็อกไปหมดต้องการให้หักมุมแต่ว่าบางครั้งความไม่เนียนอ่ะเยอะเกินเหตุนะครับเท่านั้นเองนอกนั้นก็ผมถือว่าโอเคนะใช้ได้ด้วยก็อยากให้เพื่อนๆนะครับไปดูด้วยตัวของเพื่อนๆเองทุกโรงภาพยนตร์กับ Now You See Me Now You Don't วันนี้ขอขอบคุณมากสวัสดีครับ